ว่า
โอเคติดเรียบร้อย
ให้เธอเป็นข้างคอ
สวัสดีครับ MultiCamp2010 คิดอะไรไม่ออกเข้า Google MultiCamp2010 ดูย้อนหลัง
เออเออ
Google เฮ้ย YouTube MultiCamp2010 มาตั้งคำถามให้เราในแฟนเพจ MultiCamp2010 พอละ
จ้า
กูเมามาพอแล้ว วันนี้ช่วงแนะนำ
จ้า
ไฟฉาย
จ้า
แนะนำอะไรวะพี่
แนะนำไฟฉายไงเขาบอกไปแล้วไง
ถูกต้องไง
อืม
พี่ผมอยากได้ไฟฉายที่มันซูมได้โอเคอยากได้ซูมได้ใช่ไหมซูมได้เป็นไง
จ้า เอานี้ข้างในนู่นข้างในนู่น
ไหน
นู่น
นี่ไงซูมเป็นเม็ดๆอย่างนี้กว้างซูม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 
อืม
ตึ๊ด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 
อืม อืม
อันนี้ซูมนะ
อืม
อย่าเพิ่งแพนกล้องออกปั๊บเอาธรรมดาแล้วกัน
อ่ะ นั่น
ปรับนี่ธรรมดา
นั่น
ไม่ซูมไม่ได้แต่เห็นหมด
อืม อืม
โอเคกลับมาครับ
อืม
พี่อยากได้ซูมซูมมันเห็นเป็นวงเห็น
ครับ เป็นจุด
เป็นจุด
อืม
มันเหมาะสำหรับคนที่ซื้อไปดูไข่นก เขาต้องการโฟกัสแสงอย่างเงี้ยที่เขาไปดูไข่เขาต้องการแสงแบบแค่เนี้ย
เออเป็นจุดเล็กๆอ่ะ
เป็นจุดเล็กๆเขาไปดูไอ้ไวรัสอะไรของไข่เขาไม่รู้ลูกค้าผมเยอะเลยตลาดนกข้างล่างเขาต้องการวงแค่นี้
เออ เออ อืม
วัตถุประสงค์ของเขาเขาต้องการพื้นที่แค่นี้
อืม
เขาเลยซื้อแต่ไฟฉายซูมเว้ย
อืม
แพงยังเฮียไม่มีประโยชน์สำหรับเขา
อืม
มันเกินไปอ่ะ
อืม
เขาดูแค่นี้มันครอบสายตาเขาแค่นี้มัน make sense
อืม อืม เออ
พี่อยากได้ซูมไกลๆมันไม่ไกลนะเว้ย
ไม่ไอของผมว่าอีกอย่างหนึ่งของผมว่ามีกลุ่มลูกค้าผม โดยเพื่อนๆกู้ภัยอ่ะ ใช้ไฟฉาย Zoom เพื่อนำสายตาในการมองเฉยๆเหมือนชี้จุดแทนเลเซอร์
เป็นจุด
แค่นำสายตาในการมองพอเพราะมันเป็นจุด
มันเป็นจุด มัน crop
เออแต่ว่า
มันไม่ได้เปิดพื้นที่
มันไม่ได้เปิดพื้นที่
ใช่
ใช่
แยกให้ออกนะมาซื้อทำไม
เออ เออ
หรือคุณจะเอาเลเซอร์ไปชี้ไหม
เออ
ง่ายกว่าไหม
อืม
แต่ถ้าแบบอุ้ยมันซูมมันไกลมันไม่ไกล
เออ
มัน crop สายตาเข้าใจไหมเอา
เออ มันนำสายตาไป
ถ้าไกลคืออย่างนี้
เออ
มันโคตรไกลเลยแล้วมันกว้างสนามบอลน่ะ
เออ ย้อนไปดูเราเคยถ่ายคลิปไปแล้วว่าจะเอาแรงๆไฟพุ่งไกลๆต้องเลือกยังไง
ไอโมบาย อย่างนี้โคมใหญ่ๆแล้วไปเปิดแบบเปิดพื้นที่อย่างนี้แต่ถ้าโอ้ยไม่ลุงต้องการอย่างนี้
เออต้องเลือกยังไงย้อนกลับไปดูกัน เออไปเปิดพื้นที่
ก็ซื้ออย่างนี้ไปมันก็เป็นจุดๆวงๆ
เออ เออ
โอ้ยมันไกลไม่เห็นรอบข้างก็ซื้ออย่างนี้ซูมไม่ได
อื้ ม
ซื้อไปดูไข่นกซื้ออย่างนี้
อืม
ไม่ใช่แบบไกลๆเปลี่ยนความคิดนะซูมไม่ได้ทำให้สว่างขึ้น
อืม อืม
มันมีเลนส์พลาสติกมาหลอกตาแล้วมันไม่ใสเหมาะสำหรับดูไข่นก
อืม อื
<laughs> แค่นี้
มเหมาะสำหรับดูไข่นกหรือ
ดูอย่างนี้หรือสายตาอย่างนี้
นำสายตา เออนำสายตาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้นเอง
แต่ว่าถ้าแนะนำจริงๆนะ
เข้าใจไหม
ถ้าคุณที่ไม่ใช่ว่าแบบต้องพกไฟฉายติดตัวตลอดเวลาเพราะบ้านกูไฟดับทุกวันไม่ได้จ่ายค่าไฟมาหลายเดือนอะไรอย่างเงี้ย
พกเทียนไหม
เอา
เทียนไฟแช็กตัวหนึ่งออกซิโป้ตัว
เอาที่มันหน้าโคมกว้างๆเถอะ ใช้งานจริงใช้ประโยชน์ได้มากกว่าใช้เปิดพื้นที่
กว้างๆเลยใช้เปิดเนี่ยผมก็ใช้เปิด โอ้ยแล้วมีด้วยนะ โอ้ยมันซูมไม่ได้มันไม่ดี กูว่าดีจะตาย
อืม
เห็นหมดเลยเนี่ย
อืม
เห็นหมดเลยเนี่ย เอาแล้วซูมอ่ะ
เปิดพื้นที่ได้
มันไม่เหมาะสำหรับผมอาจจะบอกนะพี่เห็นแค่นี้
อืม
ไม่เหมาะอ่ะผมอยากเห็นให้รอบเลยอ่ะเอาใครจะไปรู้ซ้ายขวากูปิดรั้วบ้านใครจะวิ่งเข้ามา
อืม นั่นไง
กูก็ไม่รู้ไง
นั่นไง
อันนี้กูเห็นหมดอ่ะ ตัวแค่นี้เองมันแล้วแต่นะครับ
อืม อืม อืม
พอแล้วแต่คุณ
ครับผม
ลองดูว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดอ่ะมันมีประโยชน์กับการตัดสินใจซื้อของไหม
จ้า
คุณจะได้รู้ว่า
จ้า
คุณกำลังซื้ออะไรกันอยู่
จ้า
กำลังจะทำอะไรกัน
กับ
นะครับจะได้ตรงรุ่นไม่ใช่ไฟฉายไม่ดีไปด่าเขาว่าซูมไม่ได้ไม่ใช่มันซูมไม่ได้อยู่แล้ว
กับ ครับ ครับผม
เขาใช้งานคนละประเภทกันไม่ใช่ปูไข่นก
ใช่ครับผมคุณจะไปด่า Honda City ไม่ได้ผมไม่มี 4 wheel
ถูกต้อง
<laughs>
<laughs> จะไปลุยไงอ่ะ <laughs> สวัสดีครับ